สวนวชิระเบญจทัศน์สวนรถไฟ
หลบหน่อยนักซิ่งกำลังมา
เออ เฮ้ย เอาเด็กๆช้าๆกันหน่อย โอ้ย
ไม่ต้องห่วงครับผมเซียนมาก
โอ้ยปูปั่นไม่ทันแล้วระวังคนหน่อย
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เอา เฮ้ยเมฆเป็นอะไรไหม เฮ้ย
ผมไม่เป็นไรครับแต่มีคนล้มตรงนั้นครับปู่
อ๋อ
ฮะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้ย
อ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
เออ เอออันนี้เออเออเฮ้ยคุณคุณคุณใครก็ได้โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าที
ผมเองครับ
เออ ถ้าหยุดหายใจนานแบบนี้ไม่ดีแน่มีใครปั๊มหัวใจเป็นไหมครับ
ฉันค่ะทุกคนถอยออกไปก่อนนะคะเดี๋ยวเขาหายใจไม่ออก
จะฟื้นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย คุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยเถิด โอ้ ขอให้ฟื้นที่เธอขอให้ฟื้น โอ้ย ฮะ รู้สึกตัวแล้วโอ้เยี่ยมเลยโอ้โห
เอ้ย
เย้
เย้
ฟื้นแล้ว
เก่งจริงๆเลยอ่ะ
เก่งจริงๆเลยอ่ะ
เยี่ยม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 โอ้ยได้บุญกุศลเลย
อืม
พี่ไปเรียนปั๊มหัวใจจากที่ไหนมาเหรอคะ หนูอยากทำเป็นบ้าง
อ๋อพี่เรียนปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากโครงการจิตอาสาพระราชทานมาน่ะ
จิตอาสาพระราชทานเขาทำอะไรกันบ้างนะหนู
โครงการมีสามส่วนค่ะส่วนแรกเป็นจิตอาสาพัฒนา แล้วก็จิตอาสาภัยพิบัติจะช่วยผู้เดือดร้อนจากน้ำท่วมไฟไหม้ภัยธรรมชาติ สุดท้ายคือจิตอาสาเฉพาะกิจชวนคนมาช่วยในงานกิจกรรมสำคัญของบ้านเมือง นี่รูปที่ไปอบรมมาค่ะ
ดีจังเลยค่ะ แล้วเด็กๆสมัครด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พระองค์อยากปลูกฝังเรื่องจิตสำนึกสาธารณะ ให้คนไทยรู้จักการเสียสละทั้งเวลาแรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการทำงาน
อืม
ที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยความสมัครใจ
เออ เออ เออ
เพราะฉะนั้นเด็กตั้งแต่เจ็ดขวบสมัครได้เลย พวกน้องอายุเท่าไหร่กันคะ
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบครับ
เออ
พอดีเลย
เออ
จะสมัครอบรมหลักสูตรจิตอาสา หรือสมัครช่วยงานจิตอาสาต่างๆก็ได้นะ
อืม อืม
แล้วถ้าอยู่ในโครงการจะได้เครื่องแบบเป็นหมวกกับผ้าพันคอแบบนี้ด้วยนะ
โอ้โหเท่จัง
โหเท่มากเลยครับ
ได้ความเท่นี่ไม่เท่าไหร่นะ
อืม
แต่ได้ความรู้ไว้ช่วยคนอื่นเนี่ยมันดีจริงๆนะ
อืม งั้นเดี๋ยวให้พี่เขาพาไปสมัครนะ
วันนี้ได้รู้ว่าในหลวงทรงก่อตั้งโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เพื่อให้คนไทยรู้จักการเสียสละทั้งเวลาแรงกายแรงใจและสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆด้วยความสมัครใจ
ในหลวงก็ไม่ปล่อยให้คนไทยต้องลำบากหรอกลูกตอนที่ทีมหมูป่าติดถ้ำหลวงจนเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ก็ทรงช่วยหลายอย่างเลยละ
พระองค์ช่วยพี่ๆหมูป่าด้วยเหรอครับ
สงสัยปากกาขนนกอยากพาเราไปดูเหตุการณ์ถ้ำหลวงแน่ๆ
นี่เราเข้ามาในถ้ำเลยเหรอ นั่นพี่ๆหมูป่านี่ ว้าว
โอ้ยเกือบติดอยู่ในถ้ำกับพี่ๆหมูป่าแล้ว